ตอบปัญหาคาใจว่าชุดชั้นในซัมมิทควีนเนี่ย มีคุณสมบัติอะไร ดียังไงทำไมถึงราคาแพง หนูจะขออธิบายเลยนะคะว่าชุดชั้นในซัมมิทควีนเนี่ยบริษัทของเขาเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อทำเป็นธุรกิจเครือข่าย ดังนั้นสินค้าที่ราคาสูง สาเหตุก็เป็นเพราะว่าเป็นราคาที่บวกให้กับผู้ที่เป็นสมาชิก และผู้ที่มาแนะนำต่อได้เพิ่มผลประโยชน์ตรงนั้น เพราะฉะนั้นผู้ที่จะลงมาทำธุรกิจตรงนี้ต้องตัดสินใจและคิดดีๆว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถในการต่อยอดหรือขายเก่งหรือเปล่า หรืออยู่ในสังคมของคนที่ใช้เงินหรือเปล่า และสามารถที่จะขายวัดตัววัดไซส์จัดของถูกหรือเปล่า มีประสบการณ์จริงหรือเปล่า และเข้าใจคุณสมบัติของมันดีหรือเปล่า ชุดชั้นในซัมมิทควีนแน่นอนค่ะ ไม่ใช่ชุดชั้นในเพื่อใส่รักษาโรคมะเร็ง ไม่ใช่ชุดชั้นในที่ใส่แล้วรักษาโรคเลย ชุดชั้นในซัมมิทควีนเป็นชุดที่ใส่เพื่อกระชับสัดส่วน เพื่อให้คนที่ใส่แล้วมีหุ่นที่สวย อกสวย และก็ผลพลอยได้ที่ตามมาแน่นอนค่ะ สัดส่วนเล็กลง เพราะการรัดการกระชับหุ่นเนี่ยตลอดเวลามันจะเหมือนชุดคอเซ็ต นึกถึงหนังเรื่องไททานิกไว้นะคะ พอเวลารัดกระชับหุ่นไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้เอวเราคอดแหวนน่ะ ที่เราใส่กับคนอ้วนๆนิ้วแน่นๆเนี่ยนะนะ มันก็จะทำให้กิ่วถ้าใส่ตลอดเวลา นาฬิกาถ้าใส่กับคนที่มีข้อมืออ้วนๆใหญ่ๆ แล้วใส่นาฬิกาเล็กลงแน่นๆเนี่ย ข้อมือก็จะกิ่ว ดังนั้นเช่นกันค่ะ การใส่ชุดรัดกระชับให้เล็กกระชับเนี่ย มันเป็นการบล็อกหุ่นเรา ให้เราอยู่ในสัดส่วนที่สวย และจัดไขมันกล้ามเนื้อของเราเนี่ย ให้มันอยู่ในส่วนที่มันควรจะอยู่เช่น เนื้อหนอกหลังรักแร้เนี่ย ตั้งเตาโกยกวาดให้มันบล็อกหุ่นของเรา แล้วจัดหุ่นให้พอดี ไม่ได้ให้ใส่หลวม ให้ใส่พอดีตัวและกระชับ ไม่ได้ให้ใส่แน่น ย้ำ ไม่ได้ให้ใส่หลวม ให้ใส่พอดีตัวและกระชับ และก็ มันจะทำให้หุ่นเราเนี่ย รัดทุกวัน ใส่ได้ทุกวัน ทั้งวัน ทั้งเดือน และตลอดไป ดังนั้นเนี่ย บางท่านเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปดูดไขมันด้วยซ้ำ ถ้าใส่กระชับ กระชับ กระชับ กระชับทุกวัน เพราะชุดชั้นในซัมมิทเขาออกแบบมาให้เราสวมใส่สบาย สามารถใส่ต่อเนื่อง วันนี้ก็ใส่ได้ พรุ่งนี้ก็ใส่ได้ วันต่อไปก็ใส่ได้ และก็วันอื่นๆก็ใส่ได้ แต่การใส่เพื่อให้เห็นผล ควรใส่ต่อเนื่องกันทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน เพราะว่าให้น้ำเหลืองหรือตัวเราเนี่ยจำเราได้พื้นที่ที่มันแคบๆ ดังนั้นเนี่ยชุดชั้นในซัมมิทเนี่ยผลข้างเคียงหรือผลต่อเนื่อง หรืออ่าผลพลอยได้ที่จะได้อีกอันหนึ่งก็คือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องหลังคด หลังงอ ยืนไม่ตรง ตัวค่อมหุ่นไม่สวย เวลาใส่ก็จะทำให้อกแอ่นและยืนตรง มันจะทำให้เราหุ่นดีขึ้นตามลำดับ การใส่ชุดชั้นในพวกนี้ส่งผลทำให้คนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ ไม่ใช่ยารักษาโรค คนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ สามารถใส่เช่นปวดหลัง ปวดคอบ่าไหล่ล้าวลงหลัง เฮ้ยมันการเป็นการบล็อกตัว มันทำให้อกแห่นขึ้นมา มันทำให้ยืนตรง มันทำให้หลังไม่งอกระดูกไม่คด และก็มันทำให้เรายืนตรง แล้วคนที่ใส่แบบถุงน่องเลกกิ้งหรือ tight support เนี่ย ก็จะต้องเลือกเป็นรุ่นหนานะคะ อย่าเลือกเป็นรุ่นบาง ถ้ารุ่นบางก็จะเอาไม่ค่อยอยู่หรอกค่ะเพราะจะแก้เส้นเลือดขอดแค่นั้น แต่ถ้ารุ่นหนาของเขาเนี่ยจะทำให้ไม่ขาไม่ไม่มีอาการแบบว่าหายปวดขา การปวดขาก็น้อยลง และทำให้คนที่ยืนตรงขึ้นมาด้วย แล้วก็พยุงเข่าเราได้ด้วย แต่ห้ามใส่หลวมเด็ดขาด ค่ะ เพราะฉะนั้นชุดชั้นในซัมมิตเนี่ย ข้อดีของเขาทีนี้ นอกเหนือจากสิ่งที่หนูพูดมาเบื้องต้น ข้อดีของเขาคือเขาออกแบบมา และคนที่เขาเขียนแบบเขียน pattern ของชุดชั้นในซัมมิตเนี่ยเขาเก่งมาก เขาออกแบบเขาวาดแบบเนี่ยโค้งเว้าตามสรีระสรีระของสรีระโค้งเว้าตามเต้านมตามร่างกายของอกของเขา แล้วก็รักแร้ของเขาหรือแบบบ่าหลังของเขาเนี่ยเขาออกแบบมาคือ pattern ของเขาเนี่ย ทำ pattern ดีมาก เสื้อในของเขาเนี่ยยกทรงของเขาทำ pattern ที่ใส่สบายมาก ถึงแม้ว่าเสื้อในของเขาจะไม่มีฟองน้ำแต่มันเนี่ยวันนี้หนูใส่เสื้อในซัมมิต ใส่บราซัมมิต เนี่ยรุ่นลิลลี่ยี่สิบเอ็ดเอ้ยรุ่นลิลลี่อีออนสีเหลืองครีม เรียกว่าสีเลดี้ ดังนั้น พอเราใส่แล้วมันจะทำให้อกเราสวย อกเราจะไม่คล้อยอกเราจะไม่ยาน แต่เราต้องใส่ทุกวันนะคะ เพราะว่าถ้าเราทุกวันมันก็จะกระชับกระชับแล้วจัดทรงรูปทรงเนื้อคล้อยรักแร้ไหล่เนี่ยก็ให้ให้มาเข้ามันอยู่ลงในล็อก ดังนั้นเนี่ยถ้าใส่ bodysuit ด้วยก็จะทำให้เอวคอดเอวกิ่ว แล้วก็ยกสะโพกยกก้นสวยก้นตั้ง เพราะอะไรนอกจากที่เขาทำ pattern ที่ดีแล้ว การตัดเย็บของเขา และเทคโนโลยี